สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เจอกับครูปุ๋ยนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป .สาม เรายังอยู่ในเรื่องของการทบทวนนะคะเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เจอกันในคลิปที่ ยี่สิบหก ค่ะประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ เขาบอกว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ใช้ประกอบเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลเพื่อการบรรยายเชิงปริมาณและคุณภาพเช่น จี พี เอส นะคะหรือระบบการกำหนดตำแหน่งบนพื้นผิวโลกก็คือเข็มทิศเครื่องมือบางชนิดนะคะใช้ประกอบในการเรียนการสอนในห้องเรียนหรือห้องปฏิบัติการนะคะและเป็นเครื่องมือบางชนิดก็ใช้ในการประกอบการศึกษาเช่นการเก็บข้อมูลเฉพาะในสนามหรือสถานที่เท่านั้นนะคะความสำคัญของแผนที่นะคะแผนที่เป็นที่รวบรวมข้อมูลนะคะประเภทต่างๆตามชนิดของแผนที่จึงสามารถใช้ประโยชน์จากแผนที่ได้ตามวัตถุประสงค์โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางนะคะไปเห็นพื้นที่จริงนะคะแผนที่ ช่วยให้ ผู้ที่ใช้นั้นสามารถนะคะรู้ว่าบนพื้นผิวโลกนั้นปรากฏสิ่งต่างๆได้ได้อย่างกว้างขวางและถูกต้องและประหยัดเวลานะคะถ้าเราอยากรู้ตำแหน่งเราก็สามารถค้นหาได้ใน แผนภูมิที่เป็นดิจิทัลนะคะหรือ ภาพถ่ายทางอากาศนั่นเองนะคะทีนี้มาดูองค์ประกอบของแผนที่มีหลายอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง สัญลักษณ์คือเครื่องหมายที่ใช้แทนสิ่งต่างๆตามที่ต้องการแสดงให้เห็นบนแผนที่เพื่อให้เข้าใจนะคะถึงแผนที่ได้ง่าย เช่นจุดวงกลมเส้นต่างๆ สอง มาตราส่วนก็คือมาตราส่วนระยะห่างใช้ในแผนที่กำกับระยะ นะคะ เพื่ออะไรคะให้เห็นถึง ความชัดเจนนะคะของระยะนะคะ สาม ระบบอ้างอิงในแผนที่ก็ได้แก่เส้นขนานละติจูดและเส้นลองติจูดนะคะ เป็นเส้นที่สมมุติว่าเราจะลากจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งจะใช้ ความห่างเท่าไหร่องศาเท่าไหร่นะคะและความยาวเท่าไหร่เป็นเส้นสมมุตินะคะ สี่ ขอบระวางนะคะแผนที่ทุกชนิดควรจะมีขอบระวางเพื่อให้ดูเป็นการเรียบร้อยนะคะและเป็นการกำหนดขอบเขตของแผนที่ด้วยขอบระวางมักจะแสดงด้วยเส้น นะคะ สองเส้นหรือเส้นเดียว ข้อที่ห้า ระบบอ้างอิงบนพื้นที่นะคะ คือระบบที่กำหนดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการคำนวณหาตำแหน่งที่ตั้งนะคะ และการคำนวณหาเวลาตำแหน่งที่ตั้งต่างๆบนพื้นผิวโลก ซึ่งแยกออกกันหลายๆอย่างนะคะ ทีนี้เด็กๆนะคะ คุณครูอยากจะฝากใบงานนะคะ เรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ โดยยกตัวอย่างดังนี้นะคะ แผนผังชุมชนแสนสุข อ่า ให้เด็กๆดูชุมชนแสนสุขนะคะ ว่า มันตั้งอยู่ตรงไหนบ้าง ใช้สัญลักษณ์อะไรในการ บ่งบอกว่าตรงนี้คือสถานที่อะไรนะคะ เช่นเขาบอกว่าแทนด้วยจุดวงกลม รูปภาพนะคะ หรือเส้นต่างๆ นี่ เขาก็จะตั้งอาคารมาแล้วก็บอกชื่อ เห็นไหมคะ ตั้งสัญลักษณ์ ถ้าเป็นโรงพยาบาลก็มี อะไรคะ กากบาทตรง ตรง ตึกยอดตึกนะคะ ถ้าเป็นโรงงานก็จะเป็นเหมือนกับปล่องควัน นะคะ มัสยิดก็เหมือนโบสถ์ของ อิสลาม ตรงนี้เป็นโบสถ์เป็นบ้านของอิสลาม สนามบินก็แทนด้วยเครื่องบินค่ะ วัดก็แทนด้วยศาลาวัดหรือโบสถ์นั่นเองนะคะ ของวัดไทย ทีนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ดู ภาพแล้วตอบคำถามโดยการเขียนเครื่องหมายถูกลงหน้าคำตอบ ข้อที่หนึ่งนะคะ สถานที่ใด อยู่ทางทิศเหนือของโรงเรียน แสดงว่าอยู่บนของโรงเรียนใช่ไหมคะ ทิศเหนือของโรงเรียน โรงเรียนอยู่ตรงไหนคะ โรงเรียนอยู่ตรงนี้ นะคะ โรงเรียนอยู่ตรงนี้ อะไรอยู่เหนือโรงเรียนคะ อ่า ติ๊ก ข้อสอง โรงพยาบาล นะคะ อยู่ทางทิศใดของมัสยิด นี่โรงพยาบาลนะคะ ทางทิศตะวัน อ่า ทางทิศตะวันตกคือทางนี้ ทิศตะวันออกคือทางนี้ อ่า มันมีทิศตะวันออก แล้วก็ทิศใต้ เห็นไหมคะ ข้อสาม ชุมชนแสนสุขมีโรงงานอุตสาหกรรม อยู่กี่แห่ง อ่า โรงงานอุตสาหกรรมเด็กๆดูนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมครูบอกว่าจะมี ที่อะไรคะ ปล่อยควันออกมาแบบนี้นะคะ โรงงานอุตสาหกรรม เด็กๆดูว่ามันมีกี่ที่ นี่ นะคะ แล้วก็ติ๊กหน้า มีอยู่สองแห่งค่ะ หรือมีสามแห่ง เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองนะคะ ชั้นเลขที่แล้วก็ถ่ายรูปเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูจะได้เช็คให้คะแนน สำหรับคลิปนี้ครูฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ